พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ ทรงสืบสานรักษาต่อยอด อาชีพการเลี้ยงโคนม ซึ่งเป็นอาชีพพระราชทาน พร้อมมีพระบรมราโชบาย ให้มีการพัฒนาสนับสนุนและต่อยอดทางด้านเทคโนโลยี ให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ให้มีความก้าวหน้าและมั่นคง ด้วยระบบของสหกรณ์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น และสายพระเนตรอันยาวไกล ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงริเริ่มและส่งเสริมอาชีพ การเลี้ยงโคนมให้แก่เกษตรกรไทย และได้มีพระราชดำริจัดสร้างโรงโคนมสวนจิตรลดาขึ้น ในปีพุทธศักราช 2505 เพื่อศึกษาค้นคว้าและเป็นตัวอย่าง เผยแพร่ความรู้ส่งเสริมการเลี้ยงโคนมอย่างเป็นแบบแผนตามหลักวิชาการ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ สืบสานรักษาและต่อยอด โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร